เจอกล้องเจอกล้องปั๊บ ไม่เจอกล้องแล้ว
โอ้บันเทิงอีกแล้วงานนี้
อะไรเนี่ย
เอาก็ไม่มี
เอาไปลงไหนเนี่ย
เอาไปลงบ้านผู้ยากไร้ครับ
ดูว่าไปลงวัด
นึกว่าไปลงวัด
ใช่ครับ
ไปทำบุญ
ครับ
ได้ยินเสียงอะไรรถอะไรเปิดแล้ว เอานั้นไปได้
ไปได้ครับ
ขอลงมาสาธุ
สาธุสาธุ
โอ้ไม่ได้เจอช่างเอี่ยวตั้งนาน
อ๋อ
ถ้าเอี่ยว ปีหนึ่งแล้วมั้ง
ลูกไอ้เปี้ยแจ้บ่
เออ
อาราปานเลย
เออลื้อ
ไม่เลื่อเลื่อไอ้
เฮ็ดดี
เฮ็ดดีจริงจริงจังประชังเหรอ
จุงกะโอ้โหโอ้โห
อุ้ยโทรศัพท์แตก
โทรศัพท์แตกรถไฟมาอีกแล้วหนึ่งเป็นรถที่มา
จับมือขึ้นหน่อย
โอ้ย
โอ้ไม่ไม่ไม่เจอสาวมุกตั้งนานเนี่ย
พวกที่จะมาอีก
พี่เลิฟก็มา
ไม่เกี่ยว
ส่งแผน
ใครเป็นคนผลัก
ส่งโล
ที่นั่งอยู่เฉย
มาเอาดินก่อนนะ
หรือว่าให้เขาช่วยทำบุญเลยไหม
อยู่ไหนล่ะ พอพากันอยู่ไหนล่ะมันจะมา
มุกเอาหกล้อมาเลยขับมอเตอร์ไซค์มา
หกล้อค่ะเพราะว่ามันเป็นคน จัดงานหกล้อ
อ๋อมุกเลยเอาหกล้อมา
จะรู้ไหมว่าไอ้โยที่
โอ้แต่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ดำเบิดเลยนี่
เอ่อมอไซค์ขี่ไปศรีสะเกษกลับมาบ่ไหวห่อนแล้วบ่สบายนำก็เลย
พี่ไปซีสกีตตัวนี้
ไปไอ้สวนทุเรียนเขาอะ
โอ้ ตอนนี้แก้วใส่หกล้อจอดอยู่ใส่ อ๋อ
กระสังเยียบ่มาก็เป็นมุกและน้ำ
ให้คนแก่นำ
ช่างเอียวบ่มาบ่ได้แล้ว รถรถ <coughs> ต้องพี่ใหญ่มาด้วยเดี๋ยวยางเบิ่งรถก่อนจักหน่อยครับ วันนี้ก็มาช่วย งาน บริจาค ดิน เนาะ บ้านผู้ยากไร้ว่าสันดอก สันดอกวะ วันนี้ก็ <coughs> น่าจะนำขบวนโดย เหมือนเดิมครับช่างเอี่ยวลั่นทุ่งสายบุญเบิดปีเบิดศาสตร์ครับพี่น้อง ทอแม็ก สแน็คแจ็คตัวทอแม็ก โอ้ใส่ดินนั่นนี่ช่างเอี่ยว ครับสวัสดีครับผม โอ้เฮ็ดดีแห้ง <laughs> อู้ เอฟ ซี เอฟ ซี อู้นี่ครับรถผู้สาวครับสาวมุกดำซิ่งมุกน้อยดำซิ่ง ยังหล่อเหมือนเดิมหรือหล่อกว่าเดิมวะเนี่ย แกก็ดูแลรถของแกดีครับ <coughs> น้ำพักน้ำแรงเขาครับ ถือว่าเป็น ผู้สาวที่ เก่งคนหนึ่งนะครับ เฮ็ดดี เจ โอ แปด ซี เกาะโบมา อันนี้ แปด อี ครับเชียร์เลิฟ รถอู่รอเสมอ โอ้ เฮ็ดดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ อู้ รถอู่เถื่อนนี่ได้ขั้นหล่อๆเถอะวะ <coughs> เจ้าของอู่ไม่มาช่วย อู้ เสียแม็กเสียแม็ก โอ้ลือจะนับ โอ้ รถคันนี้เหมือนรถพลังงานแสงอาทิตย์เลยวะ ไม่มีควันดำเลยไหมท่อหลอกหรือเปล่าเนี่ยเอาท่อจริงวะทำไมท่อเขาสะอาดใช่วะ <coughs> จัดไปเฮ็ดดีจังวะสัง ถือว่าช่วยกันครับ เอาดินไปบริจาคแล้วก็ เอ่อน่าจะทำสร้างห้องน้ำอะไรให้หรือเปล่าเดี๋ยวไปรอดูครับโอ้สวัสดีลูกครู โอ้มึง โอ้ มากองกันอยู่นี่หมดเลยฮะข้างหลังครับอืม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มีอีกไหม มีมีไหมไหมครับ ใส่ดินอยู่ อืม อู้เยอะอยู่นะนี่ เยอะอยู่ครับข้างนอกก็มีนะแล้วก็จะมี อ่าเป็น เป็นทีมอ่าอะไรนะ สองล้อครับสองล้อมอไซค์ก็มี งานบุญนี่ขอแค่บอกครับทีมหกล้อนี่เขา พร้อมเสมอ วาสาน เฮ็ดดีแล้วนี่ ก็ เห็นตอนแรกน้องมุกเขาบอกว่า สาวมุกเขาบอกว่าอีหยังวะ อ่าเขาจะจัดแต่สองล้อนะครับ เขาจะจัดมาแต่สองล้อแต่ว่า หกล้อ อยากร่วมด้วยก็เลยจัดไปครับ ก็เลยกลายเป็นบุญงานนี้ขึ้นมา บอกเลยมีคันนี้นี่มันทุกงานนะบอกเลย งานนี้มันทุกงาน
อะไรยังไงครับผมไปดูพื้นที่มาแล้วครับ รับประกันความมันครับ
เราเพื่อนเปียว
ไถ
คนคนดินมาแล้วขากลับคนอะไรกลับ
นี่เปล่าครับ
<laughs> นึกว่าคนมามากกลับอีกวันนี้ไม่ไหวเลย
ได้เอาเครื่องมาไหม
ปูนหลังเต่าก็ไปด้วย
<laughs> นู่น ละ แจ้งเอว
ถ้าเขาถามว่าคนอะไรมา คนมาม่าครับ
มาม่าจากงานอะไร
งานบุญครับ
งานบุญทำบุญทีไรได้กินมาม่าทุกทีเลยช่างเอี่ยวนี่ อิ่มอะ ทางนู้นก็มีครับ ถึงถึงจะมีมาม่าแต่แกก็ทำบุญน่ะช่างเอี่ยวน่ะเออ
โอ้ยทางเดียว
ให้คนอื่นครับ
ขับไม่ขับแรงแค่ไหนก็ไม่มีคนด่ามันอ่ะ
ไหนไหนไหนคนไหน
ไม่รู้อ่ะ
แถวนี้หรือเปล่า
ไหนครับอยู่แถวนี้เหรอ
แถวนี้หรือเปล่าวะ
นี่แหละแถวนี้แหละ ไอ้เสื้อสีชมพูใส่
ติดลมแล้วพี่
เออ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบด่าพี่
ไม่ได้ว่าคนนี้ใช่ไหม
ไม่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 ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าคนนี้เออไม่ไม่ได้ว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า
ไม่ไม่เกือบแล้วเกือบแล้ว
แต่แต่เขาชอบว่าพี่
แบบ งานโรงเรียนวันนั้นก็ขับรีบวนอยู่นั่นแหละ
อ่า
ก็ไม่มีใครไปด่ามัน
อ่า
เออ
แต่พอเป็นช่างเอี่ยวอะ
แต่พอเป็นจ้างเอี่ยวขับรถแค่ยกดำแล้วก็เบิ้ล ด่าโดนด่าเต็มเลย
ดูราเต็มเลย
ไอ้นี่ขับวนรอบสนามไม่เห็นปัญหาอะไรเลย
อ่า
เออ
สนามสนามโรงเรียนเขาเอาไว้เตะฟุตบอลใช่ไหม
มันแปลก ใช่แต่อันนี้ดิฟเลย
โอ้
สามรอบด้วย
เฮ้ย
แล้วพอพี่เอี่ยวล่ะ
ไม่ใช่คนนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่คนนี้นะ
ไม่ใช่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 
อ่าอ่า
แต่พอพี่เอี่ยวอะ
แต่พอช่างเอี่ยวนี่ อะไรนิดเดียวนิดนิดหน่อยหน่อยแค่เปิดเปิดแอดปัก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  โดนด่าแล้วมึงชอบโชว์มึงเจอกล้องชอบโชว์
อ่า
แล้วไม่เจอกล้องอะโชว์ไหม
ผมไปดูคอมเมนต์เต็มเลย
เอ้าไม่เจอกล้องก็โชว์
อ่า
ผมไปดูคอมเมนต์เต็มเลย
เหรอ
แต่ไม่ต้องตอบ
มีแต่คนมีแต่คนว่าช่างเอี่ยวเยอะ
ถือว่าเป็นกำลังใจใช่ไหม
เป็นกำลังใจ
บอกว่าช่างเอี่ยวกล้องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
งานบุญงานบุญที่ผ่านมา พี่งานบุญที่ผ่านมา
ไหนไหน
มากมายเลย
ไหนลองทำเสียงทำเสียงตอนขับรถหน่อยดิแบบไม่เจอกล้องเอา
ทำปากด้วยไหม
ก็กลับปกตินั่นแหละ
เอาแบบเอาทำเสียงทำเสียง
เสียงเสียงมันเป็นยังไงเสียงเป็นยังไง
ทำเสียง
ปาด
อ่าเจอกล้องเจอกล้องปั๊บ
แล้วถ้าเจอกล้อง
ปาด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 
ไม่เจอกล้องแล้ว
ปาดโวยแบบ
เฮ็ดดี
อันอันนี้ตัวแสดง
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
เฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดดี ช่างเอี่ยว
ก็ต้องมีแสดงบ้างแหละนิดๆหน่อย
โอ้โอ้โห
ตื่น
เฮ็ดดีจังสังพี่น้อง
งานบุญทุกงาน ไม่ว่าแต่งานไหนไม่ว่าแต่ใคร
เออเดี๋ยวรอเขาเคลื่อนขบวนครับก็ เดี๋ยวจะติดตาม งานวันนี้เรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ